สวัสดีบรรดาแฮมสเตอร์หัวธุรกิจทุกท่านทั่วจักรวาล เราทุกคนต้องการหาเงินมากขึ้น แต่จะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นได้ไวขึ้น หลายคนเชื่อว่ามีปริญญาหรืองานในบริษัทใหญ่ๆของโลกเป็นสิ่งที่การันตีความสำเร็จ แต่ถ้าผมบอกว่ามันไม่จริงทั้งหมดล่ะ และว่าหนทางการทำเงินอาจจะง่ายกว่าที่คิดล่ะ วันนี้เราจะมาชมคลิปที่จะเจาะลึกถึงทฤษฎีที่ว่าด้วยวิธีการหาเงินที่มีประสิทธิภาพที่สุด และดูเหมือนว่าการศึกษานี้ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยที่มีชื่อเสียงที่สุดบางแห่ง คอยตั้งใจฟังและจดบันทึก แล้วมาดูกันว่าเคล็ดลับคืออะไร
มีการศึกษาอยู่ตอนนี้
There are actual studies now that show for women in particular that you make more money if you do one thing, which is you wear makeup, which is wild.
ที่แสดงให้เห็นว่า โดยเฉพาะสำหรับ ผู้หญิงคุณจะทำเงินได้ มากขึ้นถ้าคุณทำแค่สิ่งเดียวนั่นคือการแต่งหน้าซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง
There's 3 studies that have been done, totally different groups, one by Harvard, one by Stanford, and see they're Oxford and Cambridge.
มี 3 งานวิจัยที่ทำในกลุ่มที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง มีทั้งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด
The studies show there was no attractiveness differential between them, but one wore makeup consistently at work and one didn't.
และออกซ์ฟอร์ดหรือเคมบริดจ์ สรุปว่าความน่าดึงดูดไม่ได้แตกต่างกัน แต่ผู้หญิงคนนึงแต่งหน้าสม่ำเสมอที่ ทำงานและอีกคน ไม่แต่ง
They made anywhere from 20 to 40% more money.
พวกเธอทำเงินได้มากกว่า 20-40% และเมื่อฉันเห็น งานวิจัยนั้น
And so when I saw that study, I thought, well, first of all, that's interesting.
ฉันคิดว่าก่อนอื่นเลย นี่มันน่า
You don't have to be smarter, better looking, or anything else, and you can make more money just by the way you present yourself.
สนใจ คุณไม่จำเป็นจะต้องฉลาดกว่า ดู ดีขึ้นหรือ อะไรอื่น คุณทำเงินได้มากกว่าแค่ เปลี่ยนวิธีการที่คุณนำเสนอตัว
And so I thought, well, what about the way that you dress?
เอง และฉันก็คิดว่าแล้วการแต่งตัว ล่ะเป็นเหมือนกันไหม
Is that also the same?
และ ยังมีการศึกษาที่
And there are studies that back this as well, that in fact, you can make more money as a man for dressing one way and as a woman.
สนับสนุนเรื่องนี้เช่นกันว่า จริง ๆ แล้วคุณหาเงินได้ มากขึ้นถ้าคุณแต่งตัวในแบบใดแบบ หนึ่ง ในฐานะผู้ชายหรือผู้หญิง
Women are interesting because, <laughs> but what's fascinating is you don't have to be better than anybody else.
ผู้หญิงนั้นน่าสนใจ เพราะสิ่งที่น่าสนใจคือคุณไม่จำเป็นจะต้องดีกว่าใคร คุณแค่ใช้จิตวิทยาของมนุษย์ในการทำเงิน
You can just use human psychology to make more money.
ถ้าฉันเป็นผู้หญิงฉันรู้ว่าการที่ฉันแต่งตัว
If I'm a woman, I know that the way that I dress, so when I dress professionally, whatever that means in this instance, women make 2 times more than men when they dress better.
เมื่อฉันแต่งตัว ให้ดูเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าจะหมายถึงว่ายังไงใน สถานการณ์นั้น ผู้หญิงจะทำเงินได้ มากกว่าผู้ชายถึง 2 เท่าเมื่อแต่งตัวดีขึ้นสำหรับ ผู้ชาย มันสำคัญน้อยกว่า
Men, it actually is less important.
ว้าว ฉันไม่คุ้นเคยกับการศึกษาที่กล่าวถึง แต่ฟังดูน่าสนใจมาก และเสียงเพลงพื้นหลังทำให้ฉันขนลุกจริงๆ มันอาจดูเป็นทฤษฎีนิดหน่อย แต่ก็มีความจริงอยู่บ้าง ลองคิดดูสิเพื่อนๆ ไม่ว่าคนจะเรียนหรือทำงานมากแค่ไหน ความสำเร็จมักจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาสำคัญเดียว วินาทีนั้น เมื่อมีคนตัดสินใจว่าจะซื้อของจากคุณหรือทำดีลกับคุณ เพราะงั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ว่าจะชนะใจคนยังไง และฉันมั่นใจว่าถ้าคุณทำได้ รายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้น มันเป็นการเตือนอีกครั้งว่าจิตวิทยาและจิตใต้สำนึกนั้นมีผลกระทบอย่างแรงกล้าต่อความสำเร็จของเรา เพราะงั้นคุณคิดเห็นว่ายังไง ลักษณะภายนอกสำคัญในธุรกิจไหม ทิ้งความคิดของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์หน่อย เจอกันในตอนหน้า และอย่าลืมว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว